เปิดตัวเครื่องพิมพ์ UV ที่พิมพ์ได้รอบวัตถุแบบ 360 องศาได้ในเวลาไม่ถึง 1 นาที นี่เลยเครื่องพิมพ์ UV แบรนด์ mtutech รุ่น MT Cylinder นวัตกรรมใหม่ที่ออกแบบมาเพื่อเปลี่ยนขวดน้ำกระบอกน้ำธรรมดา ให้กลายเป็นสินค้าระดับพรีเมียม ให้สีสดคมชัดมาพร้อมวานิชหรือการพิมพ์แบบเคลือบเงา เพิ่มความนูนมีมิติให้กับลายที่พิมพ์ได้ในเครื่องเดียว พิมพ์วัสดุได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นขวดน้ำกระบอกน้ำแก้วน้ำแจกันรองรับได้หลากหลายขนาดอีกด้วย ตัวเครื่องสวยเรียบหรูดีไซน์ทันสมัยใช้งานง่ายแค่ใส่ชิ้นงานแล้วสั่งพิมพ์เครื่องจะพิมพ์แบบ 360 องศาได้แบบไร้รอยต่อ ที่สำคัญใช้เวลาพิมพ์ไม่ถึง 1 นาที เหมาะมากสำหรับเจ้าของแบรนด์ร้านของพรีเมียม หรือใครที่อยากยกระดับสินค้าของตัวเองให้ดู high-end ขึ้นไปอีกระดับ เพิ่มมูลค่าสินค้าทำให้ทุกผลงานของคุณไม่เหมือนใคร ด้วยเครื่องพิมพ์ UV ที่พิมพ์ได้แบบ 360 องศา แบรนด์ mtutech รุ่น MT Cylinder สนใจเครื่องพิมพ์ UV เครื่องสกรีน ติดต่อ IDO4IDEA ได้เลยครับ